สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับชัยเสริฐกิ่งเพชรที่ช่อง YouTube ชัยเสริฐกิ่งเพชรโหราศาสตร์ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ นะครับในช่วงเดือนมีนาคม 2564 นะครับกับผมชัยเสริฐกิ่งเพชร นะครับที่ช่อง YouTube ชัยเสริฐกิ่งเพชรโหราศาสตร์ท่านใดเข้ามาชมผมครั้งแรก กดติดตามมุมขวามือด้านล่าง กดแชร์นะครับเป็นการสนับสนุนช่องให้หน่อยนะครับ นะผมก็จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับนะแล้วก็กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นะสำหรับท่านที่ใดที่เข้ามาชมตลอดแล้วก็เป็นแฟนคลับมานานแล้วนะครับนะก็ผมก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับแล้วก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับเทพพยดาทั้งหลายปกปักรักษาท่านขอให้ท่านเกิดสิ่งที่ดีเข้ามาสู่ชีวิตนะครับมีกำลังแห่งปัญญานะครับสามารถต่อสู้หรือผ่าน ชีวิตอันที่ ร้ายนะครับก็ให้กลับมาดีอันที่ดีก็ให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับขอให้จงบังเกิดขึ้นกับท่าน ชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับเน้นย้ำว่าบางท่านยังไม่เข้าใจผมดูทั้งลัคนาและคือเราเนี่ยถ้าเป็นคนลัคนาเนี่ยเน้นดูลัคนาถ้าทราบลัคนานะ เช่นลัคนาสิงห์ก็ดูลัคนาถ้าราศีมีนก็ดู2ราศีประกอบเพราะเราดูภาพรวมของหมู่คนทั่วไป นะครับอันไหนดีรับไว้อันไหนไม่ดีก็ผลักออกใช้คำพยากรณ์ที่ดีไปนำพาชีวิตไปสร้างโอกาสต่างๆเอาไปเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงจิตใจเอาไปเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณนะครับให้เกิดขึ้นให้เกิดสิ่งที่ดีเกิดขึ้นกับชีวิต ชาวลัคนาราศีสิงห์นั้น ในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ย ภาพดาวเนี่ยนะครับ ในดวงชะตาเนี่ยนะครับชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นนะครับในช่วงเดือนมีนานะครับ ครึ่งเดือนแรกนะครับเป็นช่วงที่เนื้อหอมมีเสน่ห์นิยมนะครับเหมาะที่จะติดต่อเจรจาคอนเน็กนะครับท่านใดรอดีลงานหรือรอทำอะไรต่างๆนะครับทางการงานที่เป็นลักษณะของการพูดคุยติดต่อเจรจา นะครับหรือการติดต่องานต่างๆมันจะราบเรียบมากขึ้น นะครับดาวยังเอื้อให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงเดือนนี้จะมีการเดินทางหรือจรลีออกจากถิ่น นะครับ หมายถึงว่า อาจจะเดินทางไปต่างอำเภอต่างจังหวัด นะครับมีเหตุการณ์ให้ใจร้อนนะถ้าไม่ได้เดินทางอารมณ์รุ่มร้อนนะครับต้องควบคุมอารมณ์ต่างๆให้ดีนะบางทีมันจะมีเหตุการณ์ให้เราใจร้อน คุยพูดจาอะไรต่างๆกับคนใกล้ตัวบางทีมันจะมีเหตุการณ์ให้แบบ ร้อนอะร้อนทางจิตฉะนั้นก็ต้องระวัง อารมณ์ให้ดีนะครับจะส่งผลร้ายมากกว่าผลดีนะครับ ดาวยังเอื้อให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นนะครับจะมีหัวคิดไปในเชิงของเงินเงินทองทอง นะครับมากขึ้นคุณจะโฟกัสไปในเรื่องของเงิน นะครับมีเหตุการณ์พยายามทางการเงินพยายามสร้างเงินนะครับโฟกัสไปในเรื่องของการทำมาหากินการสร้างรายได้มากขึ้น นะครับ ท่านใดที่ถ้าแบบอยู่วัยเรียนก็มองอนาคต ถึงในเรื่องของการหาเงินนะครับเพราะว่าเงินเนี่ย นะครับในช่วงเดือนนี้เนี่ยเงินจะมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะนะครับเพราะดาวการเงินไปอยู่ในเรือนราหูนะครับนะซึ่งเป็นคู่ศัตรู ชาวลัคนาราศีสิงห์ตรงนี้นะครับต้องจัดการให้ดีกันแล้วกันนะครับ ดาวยังเอื้อให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นจะได้วิชาการ ได้หนังสือได้ตำราหรือได้ฟังข้อมูลที่ดีได้องค์ความรู้บางอย่างเข้ามาทาง อายตนะ นะครับ นะเช่นได้เห็นข้อมูลบางอย่างได้ฟังบางอย่างนะครับนะฉะนั้นแล้วเนี่ยชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ ช่วงนี้จะได้องค์ความรู้ที่ดี นะครับเสพให้มากเสพข่าวสารเสพองค์ความรู้ต่างๆจะเป็นองค์ความรู้ที่ดีนะครับที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตนะครับฟังให้มากนะช่วงนี้ดาวพุธร่วมตัวนะให้ฟังให้มากนะครับนะแล้วก็อ่านให้มาก จดบันทึกเขียนอะไรต่างๆให้มากนะครับนะเกิดปัญญาได้ง่ายในช่วงเดือนมีนาคม ดาวยังบอกอีกอย่างหนึ่งว่านะครับคุณจะแต่งกับงานคุณจะวางแผนทางการงานมีเรื่องให้คิดเรื่องงาน นะงานจะเข้ามาสู่ตัวคุณ นั่นหมายถึงว่าท่านใดขาดงานมีโอกาสมีกิจกรรมมี activity หรือท่านใด คือแบบแก่แล้วเกษียณแล้วเนี่ยก็มีกิจกรรมมี activity อะไรบางอย่างให้ทำอะไรต่างๆนะเพราะว่าช่วงนี้งานเข้าตัว ชาวลัคนาราศีสิงห์ดาวยังแปลอย่างหนึ่งว่า นะครับ ดาวยังแปลอีกอย่างว่าคุณจะได้รับการติดต่อจากเพื่อนฝูงหรือคนใกล้ตัว นะครับที่เคยใกล้ตัวนะครับเพื่อนเก่า connect เก่าหรือว่ามันแปลว่าจะมีเหตุการณ์ให้ติดต่อกับเพื่อนฝูงมากขึ้นหรือสื่อสารมากขึ้น คุณจะพยายามหาช่องทางรายได้นะครับคุณจะโฟกัสไปในเรื่องของช่องทางรายได้พิเศษท่านใดยังไม่มีโอกาสมีหัวคิดในเรื่องของ ช่องทางในการทำมาหากิน ต่างๆจะมีเหตุการณ์ให้คุณได้กินของอร่อย ของถูกปากหรือไปในที่ที่พึงพอใจทางจิตใจ เช่นไปร้านอาหารที่ไม่เคยได้ไปได้กินของที่ไม่ค่อยได้กินบ่อยๆหรือมีคนเอาของมาให้คุณได้ลาภปาก นะครับ ดาวแปลอย่างหนึ่งว่าคุณจะได้ของประดับของสวยงามของประดับตรงนี้เป็นของประดับอะไรก็ได้นะครับ จะเป็น ของประดับภายในบ้านของประดับส่วนตัวนะครับนะบางอย่างอาจจะเป็นเสื้อผ้าก็ได้เป็นของสวยงามก็ได้นะครับดาวแปลอีกอย่างหนึ่งว่าชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นนะครับจะมีเรื่องให้ต้องไปยุ่งเรื่องชาวบ้านหรือมีเรื่องให้ไปคิดในเรื่องของคนอื่นมากขึ้นด้วยในช่วงเดือนมีนาคม นะครับ ดาว คือถ้าใครมีคู่เนี่ย มีโอกาสที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวทางการงานของคนรัก นะครับ ถ้าใครมีคู่นะหรือว่ามีการปรึกษาหารือกันคุยกันวางแผนกันในเรื่องของงาน นะครับทำงานเป็นกลุ่มก็ได้นะเป็นกลุ่มเป็นก้อนจะมีความสำเร็จเป็นอย่างดีทำงานเป็นทีมมีหุ้นส่วนอะไรอย่างลักษณะเนี้ยมีความสำเร็จเป็นอย่างดีหรือท่านใดรอมีหุ้นส่วน นะครับก็เป็นไปตามชะตาดาวบอกแปลอย่างหนึ่งว่า ในด้านของดวงเนี่ยนะครับท่านใดที่มีบุตรบริวารระวังบุตรบริวารเจ็บป่วยเถียงแข็งข้อดื้อไม่เชื่อฟังหรือ กล้าเถียงด้วยในช่วงเดือน มีนาคมนี้นะครับ คุณจะได้เจอญาติเก่าๆคอนเน็กเก่า รวมไปถึงว่า นะครับท่านใดที่ทำงานร่วมกับญาติพี่น้องคนในครอบครัวจะเป็นไปในทางที่ดี นะครับชาวลัคนาราศีสิงห์ที่ทำอะไรต่างๆนะครับ กับคนอื่นในช่วงเดือนนี้นะจะได้รับการช่วยเหลือคือมันราบเรียบมากขึ้นนะให้เน้นผลสำเร็จเป็นทีมกันแล้วกัน นะครับในด้านของดวงชะตาชาวลัคนาราศีสิงห์ที่ ทำมาหากินในเรื่องของ เป็นลักษณะของ เหล็กโลหะ ร้านตัดผม นะครับ โซเชียล นะครับหรือแม้กระทั่งเป็น อาหารของสวยงามในช่วงเดือนมีนาคมจะเป็นไปในทางที่ดีมากขึ้น นะครับ ดาวบอกว่าในเรื่องของเงินเนี่ยนะครับ เงินจะเข้าตัวท่านใดรอการสร้างช่องทางรายได้พิเศษ นะครับสร้างสิ่งต่างๆที่เป็นช่องทางรายได้ใหม่รีบทำนะในช่วงเดือนนี้เนี่ยจะเป็นเดือนที่แบบสามารถที่จะทำมันได้นะครับลงมือลงแรงพอหลังวันที่29มีนาเนี่ยดาวพฤหัสเข้ามาเล็งดวงชะตาในรอบ12ปี เกิดสิ่งที่ดีเข้ามาสู่ชีวิตเกิดสิ่งที่ดีเข้ามาสู่ดวงชะตาท่านใดรอโปรเจกต์ใหม่งานใหม่จ็อบใหม่อะไรต่างๆรีบบุกเบิกรีบทำรีบก่อ นะครับนะชะตาของคุณกำลังจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีหลังเดือนมีนาคมช่วงนี้วางแผนก่อสร้างนะครับ ช่วงเดือนนี้คุณยังจะมีโอกาสที่จะ มีคนมาชอบชาวลัคนาราศีสิงห์นี่เป็นช่วงที่โดดเด่นนะครับเป็นผู้หญิงเนี่ยนะครับช่วงนี้นี่ นะครับมีคนมาขายขนมจีบหรือมันดึงดูดเพศตรงข้ามให้เข้าหาถ้าคุณมีคู่ นะครับก็ดึงดูดคู่คุณให้เข้าหาแม้กระทั่งคนดึงดูดคนอื่นนะครับให้เข้าหากลิ่นกายนั้นจะหอมนะหรือว่ามีเสน่ห์ทางด้านกามารมณ์มากขึ้นด้วย ชะตายังแปลอย่างหนึ่งว่าชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นนะครับ จะมีเหตุการณ์ให้เสียเงินไปกับเพศตรงข้ามหรือเสียเงินไปกับคนอื่นเสียเงินไปกับงานสังคม นะงานสังคมนะครับบางอย่างด้วยนะครับ ในด้านของดวงเนี่ยจะได้เงินได้ของมีค่าจากเพศตรงข้ามหรือได้เพศตรงข้าม นะครับ มีเข้ามาเลือกก็ได้นะครับหรือแม้กระทั่งว่าถ้ามีเพศตรงข้ามทำงานร่วมจะได้รับการช่วยเหลือดีนะครับ ท่านใดที่มีคู่ นะครับ ท่านใดที่มีคู่นะปรึกษาคู่ให้มากจะได้รับผลได้คำแนะนำที่ดีด้วยในช่วงเดือนนี้ นะครับมันยังแปลอย่างหนึ่งว่านะครับ จะมีเพื่อนของเพื่อนมาชอบเพื่อนของเพื่อนมาจีบหรือมีคนเอาความสนิทสนมนะครับเข้ามานะครับเพื่ออยากสัมพันธ์กับคุณหรือตัวคุณเอาความสนิทสนมกลมเกลียวไปคุยเพื่ออยากสัมพันธ์กับใครบางคนนะครับดาวแปลอย่างหนึ่งว่าในด้านของดวงชะตาเนี่ยนะครับ จะเสียเงินไปกับเพศตรงข้ามหรือได้เงินจากเพศตรงข้ามด้วยนะครับเพราะว่ามันมีโชคจากเพศตรงข้ามในช่วงเดือนนี้นะครับ นะแล้วก็ซื้อหวยซื้ออายุแฟนเอาอายุคนรักเลขที่เกี่ยวข้องกับคู่รักคนรักแล้วก็เพื่อนใกล้ตัวนะครับวันนี้สวัสดีครับ